น้าแก้วขโมยเงินน้องเหรอ มิซอลซีลทีวี
โอ้ย เบื่อ จนเครียด หิวข้าว กินอะไรดีวะวันนี้ เมื่อวานก็พิซซ่าวันนี้ก็ไอ เค เอฟ ซี ละกัน เฮ้ย ตังค์หมดแล้ววันนี้ โอ้ยตายแล้วนี่วันเดียวอะไรเนี่ย อ๋อไม่มีนาฬิกา เฮ้ย โอ้ยอีกสิบกว่าวันเงินเดือนออกกันเนี่ยโอ้ตาย ไงดีวะ
ตังหล่นหยอดกระปุกหน่อยดีกว่า
เฮ้ย คิดแผนการสุดชั่วออกแล้ว เฮ้ยพ่อแม่ส่งมาให้เรียนหนังสือฉลาดมาก
น้าแก้วขโมยเงินน้องเหรอ
ขโมยไม่ได้ขโมยซะหน่อย
แล้วเบ็ดตกปลานั่นคืออะไรคะ
เอางี้ไหมล่ะเรามาแข่งกันตกปลาไหมล่ะ เดี๋ยวเรานะจะเอาเหรียญเนี่ยโยนลงไปในทะเลเลยแล้วเรามาแข่งกันว่าใครอ่ะจะตกเหรียญได้มากกว่าใครชนะเอาเงินไปหมดเลยเอาเปล่าเอาเปล่า
อืมก็แฟร์ดี
หิว ได้ งั้นไปหยิบเบ็ดมาเดี๋ยวนี้เลย มา นี่ นี่คือ เงินทั้งหมดในกระปุกของเรา
เย้ปลา
อย่าเพิ่ง อาจกติกติกานะฟังกติกานะ กติกาก็คือ เราจะหย่อนเบ็ดไปตกเงิน พอได้เงินปุ๊บ
ก็ไปคาบมา
ต้องต้องต้องไม่โนโนไม่คาบมาต้องหมุนเอาเบ็ดขึ้นมาให้สุดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยหยิบเงินมาวาง ใครได้มากกว่าชนะโอเค โอเคเพราะฉะนั้น เราจะเริ่มภารกิจ
กา
ไอ้ซี่ เบ็ดโดนหัวเกือบแตกแล้วตะกี้ มา เราจะโปรยเหรียญลงไปที่มหาสมุทร ยา
คนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามานับเหรียญของมิซอนก่อนตอนนี้น้องซอนนับได้กี่เหรียญแล้วลูก
นับได้สองเหรียญ
ห้า หก เจ็ด
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
โอ้โห เหรียญของน้าแก้วได้กี่เหรียญ มานับกันดีกว่า
ดู
นี่
ดูจากปริมาณในมือแล้ว <laughs> ไม่น่านับเท่าไหร่ แต่เอาละสอง สี่ หก แปด สิบสิบสอง ไม่ทวงเลยเหรอ <laughs> อ่าดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มาแล้วเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดเฮ้ยเอาว่ะ สอง
เอาแล้วมีซอน
สาม เฮ้ยสิบสี่เฮ้ยสิบห้าเฮ้ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ไม่มี มือเท่ากันใช่ไหม
น้าแก้วได้ทั้งหมดสิบห้าเหรียญนะสิโอ้โห
เอ อน้องซอนชนะ
แพ้หลานสองรอบเลยนะเนี่ย
น้องซอนชนะ
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอันเนี้ยน้าแก้วให้น้องซอนเลยละกัน
เออ
เพราะว่าน้าแก้วแพ้
น้องซอนได้ได้เงินกลับสู่กระปุกเหมือนเดิม
แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นของน้าแก้วไงยะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะ
ไปซื้อขนมกันครับเด็กๆ บ๊ายบาย